สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งต่างๆนะซึ่งผมคาดการณ์นะว่าใน2ปีนี้นะ มีโอกาสนะที่จะเกิดนะและผมรู้สึกมีความห่วงกังวลนะโดยบางทีเรียกว่า บางทีคนเราก็พูดยากนะบางทีอาจจะมองว่ามันเป็นลางสังหรณ์ก็ได้นะหรือเซนส์อะไรบางอย่างนะจึงมาเล่าสู่กันฟังนะมันประเด็นวันนี้จะคุยว่ามันเป็นเรื่องอะไรดีนะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ได้นะหรือจะพูดว่า ไอ้ที่เกี่ยวกับโลกใบนี้ของเราก็ได้นะในช่วง2ปีนี้ คือปี 63-64 นะ สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าโควิด -19 นะที่ส่งผล กระทบไปทั่วโลกเนี่ย ที่ส่งผลกิจกรรมของมนุษย์ เศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมนะที่มันปั่นป่วนอยู่ขณะนี้ ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้น แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นโควิด -19 เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ที่กรรมนะกรรมตัดรอนที่ผมบอกว่า Black Swan หงส์ดำเนี่ยเหมือนกรรมตัดรอน หรือเราจะบอกว่าเป็นธรรมชาติ หรือพระเจ้านะส่งมา บอกมนุษย์นะเตือนสติมนุษย์แล้วก็ทดสอบมนุษย์ไปในตัว สิ่งที่ผมยังมองและห่วงกังวลนะว่าหงส์ดำตัวต่อไป หรือว่า แรดสีเทาตัวต่อไป หรือจะเป็นเกรย์สวอนเนี่ย ที่เข้ามา จะเขย่าให้ วิกฤตเศรษฐกิจการเงินขนาดนี้ มันจะหนักขึ้นรุนแรงขึ้นหรือไม่ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผม มองเห็นและเป็นห่วงจริงๆนะ จึงมาเตือน FC และผู้รับชมในช่องผมทุกท่านเนี่ยว่าอย่าประมาท ไม่ใช่ทุกท่านหวาดวิตกหรือกลัวนะแต่ว่าไม่ให้ประมาทแปลว่าเผื่อใจไว้ด้วยนะว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เป็นหงส์ดำ Black Swan ตัวใหม่หรือเป็น Grey Rhino แรดสีเทาหรือเป็น Grey Swan นะ ก็ต้องเตรียมรับมือไว้ด้วยไม่ใช่ทุกท่านหวาดกลัวหวาดวิตกจิตตก ไม่ใช่แต่ให้มองเผื่อไว้ด้วย ถ้าจะเตรียมตัวรับมืออะไรเนี่ยนะนอกจากจะเรื่อง ไม่ดีแล้วนะรวมถึงเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมองเผื่อเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ อาจจะซ้ำเติมนะท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 แล้ววิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกได้หรือไม่ เพราะถ้าหากมันเกิดขึ้นซึ่งอาจจะมีโอกาสเกิดแต่น้อยนะซึ่งนั่นก็คือเรียกว่ามันเป็น Black Swan หงส์ดำตัวใหม่ หรือมันอาจจะมีโอกาสเกิดเหมือนทุกๆปีนะตามวัฏจักรวัฏวน ของธรรมชาตินะที่ผมเล่าให้ฟังว่านะถ้าเราเข้าใจเรื่องของการกำเนิดนะของเอกภพของจักรวาลของระบบสุริยะจักรวาลและโลก เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เกิดปรากฏอย่างเงี้ยภัยพิบัติต่างๆมันก็คือสะท้อนออกมานะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดคู่กับ เอกภพคู่กับจักรวาลคู่กับโลกมาแต่ไหนแต่ไรละ มันเป็นไปตาม กฎไตรลักษณ์ซึ่งมันมีความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นวัฏจักรวัฏวน ดังนั้นโควิด -19 เนี่ยหลายท่านอาจจะยังรู้สึกมึนๆงงๆอยู่ นะยังปรับตัวกันนะ หลายท่านก็จิตตกไปเรียบร้อยแล้ว แต่หลายท่านก็ต้องติดตามข่าวว่าต้นปีที่ผ่านมาเอาในไทยแล้วกันนะว่าภัยแล้งเนี่ยมันเกิดขึ้นมา น้ำนี่แห้งหมดนะ แม่น้ำที่เคยใหญ่ๆนี่แห้งเกลี้ยงเลย สิ่งเนี้ยที่ผมบอกว่ามันจะเป็น เกไรโน่นะรัสสีเทานะหรือจะเป็นเกรสวอนก็ได้นะเป็นหงส์สีเทา เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีแต่จะหนักขึ้นหรือพลิกผัน ตัวอย่างเช่นเราเอาในไทยนะเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงระดับโลกเอาในไทยก่อนว่า ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจากภัยแล้งนะก็กลายมาเป็นพายุฤดูร้อนนะ ฝนฟ้านี่เข้ามาแบบ เดี๋ยวแถวบ้านผมนี่ฝนตกแรงมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าฟ้าร้องกันเต็มไปหมด แสดงว่าพายุข้างบน แรงนะมีการเสียดสีของ ก้อนเมฆมีประจุไฟฟ้าอยู่มาก นะแถวบ้านผมนี่ก็ไฟเสียหายไป สิ่งเหล่านี้ ทำให้ผมนึกถึง นะและเตือนทุกท่านว่าอย่าประมาทผมนึกถึงคำที่ ครูบาอาจารย์นะหลวงปู่ นะที่ผมเคารพนับถือนะผมมองว่าท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งก็ได้เตือนไว้นะถึงเรื่องของพายุใหญ่นะฝนตก ใหญ่ แล้วก็ ฟ้านี้มืดไปหมดนะฝนตก แล้วน้ำท่วม ตึก4ชั้นเลยนะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผม ติดตามมาและโดยส่วนตัวนี้ผมเชื่อ 100% ว่าสิ่งนี้จะเกิดภัยพิบัติใหญ่น้ำท่วมตึก4ชั้นเลย น้ำนี่ท่วมมากนะมาถึงนี่อยู่ไม่ได้ และอีกคำหนึ่งนะครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางน้ำนะ ดร.เสรีสุภราทิตนะซึ่งท่านมีความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำท่วมนะในปี 2554 เนี่ยท่านทำนายถูกมาตลอดว่าผมติดตามข้อมูลข่าวสาร ของท่านในช่วงนั้นนะท่านพยากรณ์ว่าเมื่อไหร่เนี่ยน้ำท่วมตรงจุดไหนจุดไหน เข้าเป้าทุกวันนะฮะ และคราวนี้เมื่อ 5 ปีที่แล้วท่านก็ได้คาดการณ์พยากรณ์ไว้ว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติของโลกใบนี้ มีโอกาสจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี 2513 ซึ่งก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับ ใน 5 ปีที่แล้วว่าน้ำจะท่วม น้ำท่วมภาคกลางนะน้ำท่วมมาก และจะหนักกว่าปี 2554 เพราะฉะนั้นเมื่อมี สอง ท่านนะที่ผมให้ความเชื่อถือนะคือหลวงปู่ท่านหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าครูบาอาจารย์ของผมนะซึ่งเป็น ที่เคารพนับถือเนี่ยนะ ท่านเป็นบุคคลที่ รับรองนะในความเป็นพระอรหันต์นะฮะของหลวงปู่ท่านนี้ที่ท่านได้มีนิมิตเห็นว่าน้ำท่วม ตึกนะสูงน้ำท่วมเนี่ยสูงตึก4ชั้นเลย น้ำท่วมมากนะ อยู่ไม่ได้นะครับในแถว กรุงเทพและภาคกลางทั้งหมด ส่วนจะเป็นท่านใดนะใครสนใจก็ไปเซิร์ชดูใน YouTube นะไปดูว่าคำทำนายน้ำท่วมตึก4ชั้นนะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เสรีสุภราทิตนะซึ่งผมให้ความเชื่อถือนะทางหลักวิศวกรรมทางน้ำที่ท่านมองไว้นะตั้งแต่ปี 2554 แม่นนะฮะผมติดตามท่านทุกวันแล้วท่านก็คาดการณ์ไว้ว่า ในปี 2513 เนี่ยจะน้ำท่วมใหญ่ มาแน่นะและจะใหญ่อาจจะใหญ่กว่าปี 2554 นะใครยังไม่ได้ชมคลิปนี้ก็ย้อนไปดูนะครับที่พูดถึงว่า ปี 2563 น้ำจะท่วมกรุงเทพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมมองว่า อย่าประมาท ไม่ใช่พูดให้ทุกคนตกใจนะหรือหวาดกลัวแต่หมายถึงว่าให้เตรียมตัวรับมือ ด้วยความมีสติปัญญาไม่ประมาทเพราะอำนาจแห่ง ธรรมชาตินะครับ อำนาจแห่ง ที่ผมเรียกว่า ผู้สร้างสูงสุดก็ได้นะกฎ แห่งกรรมกฎไตรลักษณ์ก็ได้มันเป็นกรรมของมวลมนุษย์ก็ได้นะหรือพระเจ้า นะ ส่งมาทดสอบนะลงมาลงโทษมนุษย์ก็ได้นะเราจะมองแบบไหนก็ได้ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่า ทุกท่านนะต้องตั้งสตินะแล้วก็รับมือให้ดี นะอย่าไปคิดว่าโควิด -19 เป็นจุด เริ่มจุดจบละนะหมายถึงว่าเฮ้ยจบโควิด -19 แล้วก็จบละนะซึ่งสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะเลยเล่าสู่ให้ FC แล้วก็ผู้รับชมในช่องผมฟัง ว่าปี 63-64 นะโดยลางสังหรณ์ผมก็ดีนะหรือโดยเซนส์ผมก็ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะก็เตรียมตัวระมัดระวังนะโดยเฉพาะสำคัญนะครับ การเจริญสติภาวนามีสติปัญญาให้มากเดินบนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ จงมีความศรัทธาและเชื่อมั่น นะในความดีในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์น้อมพระรัตนตรัยเข้ามาที่จิตใจนะครับ ดำรงตนอยู่บนเส้นทางสายกลางนะผมก็เชื่อว่าทุกท่านจะปลอดภัยนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถกดติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามรับสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมาก็ขอทุกท่านปลอดภัยจากวิกฤตภัยอันตรายทั้งสิ้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ